กินไหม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  ชอบไหมชอบไหมชอบไหม ให้ลูกกินมั่งให้ลูกกินมั่ง
ว้าวคนดีอ่ะ
นะ
แบงค์ไฟกินได้ไหม
เอ้ยต้นหนาวเดี๋ยวนี้
น้องมีชื่อด้วยนะ
ชื่อว่าอะไร
มี มีชาว
อะไรอะไร
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แบงค์ขอหน่อยได้ไหมอ่ะ
ยี่สิบยี่สิบ
ขออันนึงแบงค์มันกัดไหมอ่ะ
กัด ที่เขาบอกว่ากัด
ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
มึงรู้ได้ไงเขาบอกกัด
กัดแครอทต้นหนาวขอยืมเธอหน่อย ขออันนึง
เฮ้ยกูได้นะ
น้องบอกไม่ไปยังไม่เลย
เอาเอาแบงค์มึงชอบกินยาดิแบงค์อ่ะกูให้
ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูก้านคอเลยเดี๋ยวมึงมึงอยากมึงอยากโดนเตะโชว์กวางไหมเนี่ย
เอออย่าอย่าอย่า เอาแบงค์อ่ะมึงชอบเคี้ยวยาอ่ะกูให้คนต่อก็ลืมไม่ได้
เฮ้ยคำเดียวพอกินเยอะกินเยอะ
เขาดูว่าอะไรอยู่ไหน
ไปให้ตัวอื่นมา
น่ะให้ตัวโน้นบ้างอะตัวนั้นยังไม่เอา
มาเร็ว มาเร็วนี่นี่ มาเร็ว
เดี๋ยวใส่กับกูป่ะมึงมีคนใส่กับกูป่ะ
ไปให้คาปิบาร่ากูไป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 
ขออันนึงนี่ขอนึงได้ไหม
เฮ้ยไม่ให้คาปิบาร่าไม่ใช่เหรอ
ขายหน่อยดิอ๋อ
ไอ้กูกำลังแกะ กำลังจะแกะ
เฮ้ยน่ารัก
ก็นั่นแหละกูนั่งนั่งแกะอยู่แม่มันดึง
อย่านั่งอย่านั่งอย่านั่ง เอาตัวก่อนไอ้ไอ้ตัง
ไม่ทันแล้วเอาไป
ผมคนเหนียว
เร็วเร็วเร็วปล่อยไปเลยมึงปล่อยไปเลย
มึงผ่านเลย
ขออันนี้ได้ไหม
มันมันไม่ได้กินทุกตัว
ขออันนี้ได้ไหม
ไม่ไอ้กูกำลังจะจัดการแล้วแม่งดึงไป
เยอะมามึง
น้องอยากกินนะ โอ้ยจนจน เรายังไม่ให้นะเดี๋ยวเราค่อยให้
ไปหาคาปิบาร่ากันดีกว่า
มึงต้องย่างย่อมึงยืน
เดี๋ยวเราให้
เฮ้ยอันนี้เขาให้คำพิบาร่ากินกวางกินไม่ได้
กินได้ไอ้นั่นเราให้ไป
เฮ้ยอย่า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 มันเดินไม่ได้
เดินถ่ายไหนกันเดินกันได้เดี๋ยว
เอาก็มันกินมันไม่มันกินเองไม่ได้ให้
ไป
ไปได้
นี่นี่นี่
ไปได้ไปได้ไปไปไป
ไปหาคาปิบาร่ากัน
มันอยู่ มันอยู่ตรงนี้
หญ้าเนเปียนะคะแนะนำให้เอาให้ในส่วนของคาปิบาร่าหรือน้องจะให้ในส่วนของกวางก็ได้ ส่วนอาหารที่เป็นผักนะคะแนะนำให้ให้ในส่วนของกวาง
ข้างหลังเลย
ในส่วนของแครอทน้องๆสามารถยื่นให้นะคะ ยื่นให้แล้วถือนิ่งๆนะลูกอย่าขยับไปมาเดี๋ยวเขา
ผมไม่ได้ยื่นให้นะครับมันแกะโอ้ยเหี่ยวเลย
ในส่วนของกวางดาวทางด้านขวานะคะ ชินกับการให้อาหารนะคะส่วนทางด้านซ้ายมือเป็นกวางซิก้า อาจจะตื่นคนนิดนึงแต่ว่าน้องๆสามารถโยนให้เขาได้
โอ้โห เฮ้ยมีสัตว์สวนสัตว์ด้วยนี่มั้ย
ให้ป้อนทางด้านขวาที่เป็นในส่วนของกวางดาว
พี่ครับพี่ครับมีกวางซิก้าแล้วมีกวางซิก้าไหมครับ
ให้เนื่องจากน้องเขายัง
ไอ้นี่มีอยู่ในสัตว์หมดเลยปะนี่
กับคนเท่าไหร่นะคะ
คาบิบาร่าอยู่ไหนอ่ะ
หนักนะเนี่ย
อยากเห็นคาบิบาร่า คาบิบาร่าจังอยู่ไหน
ถามว่าแดกไหมกินไหม
นี่แดกที่ไหน
มองมอง
เอาไปให้คาบิบาร่าดีกว่าอ่ะเอาหาคาบิบาร่าไปให้กวางทำไม
ทุกคนหยุด กูถามมึงแดกไหม
หาคาปิบาร่าดีกว่าเพื่อนกวางพูด
ไปไป
เมื่อกี้มันก็กินอยู่นะแต่ว่ามัน
ไปนะ กูเดินเดินอยู่แม่งกระโดดมากระชากกูเลยนะ
เมื่อกี้มันก็มันก็กัดนะสงสัยมันคิดว่าให้
แม่งดึง
กูไม่กล้าเอาคลิปที่ไอ้กวางแดกอาหารครับคาบิบาร่าลงเลย
คาปิบาร่ากูเดินมาอยู่นี่
เดี๋ยวก็เอาลง YouTube ไปหมดเลยในไอ้คลิปพวกเนี้ย
เราต้องรีบให้นะเว้ยเดี๋ยวอยู่ๆกวางมันเดินสองขาเข้ามาเราตายหมดเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่นเกมมากเกินไปไร
เรื่องปกติ
เล่นเกมเยอะเกิน
เรื่องปกติ
เวลากูอยู่เลย
ทางนู้น
ทางทางนู้นเนี่ย
ทางนู้นทางนี้มันก็มีแต่มันมี
นี่คือต้นอะไรวะ คาปิบาร่ากูคืนมา
คาบิบาร่าคาบิบาร่าอยู่ตรงนู้นนะเออข้ากูจำไม่ผิดอ่ะ
กูเห็นกูเห็นสึกเยอะนะพอกูเดินหามันไปไหนหมดก็
อยู่นั่นแหละ
นั่นนะคาบิบาร่า
อ๋อเห็นแล้ว
คาบิบาร่าน้อย
ไม่น้อยนะ
แต่การที่บอกว่า
แต่ตัวไม่น้อยเลยอ่ะ
ต้องสิ่งต้องอุทิศขึ้นท่าน
คาบิบาร่า
เด็ดตูนมาเยอะละ
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ให้มันยังไง อ้าวมีคนมาให้แล้วอ่ะ
กินไหม
เฮ้ยกินแล้ว
น้องกินแล้ว
ไม่จะให้มัน
น้องน้องต้องก้มคอ พูดขายภาพมันน่าเหลือเชื่อไว้ไม่จริงๆแม่งก็ปกติ หายไปไหนหมด มึงเอาไว้ให้ตัวอื่นบ้างนะเพื่อน มันกินดูน่ารักดี อ่า
มันกินเฉพาะพืชใช่ป่ะคาบิบาร่าเนี่ย
ถูกต้อง
อุ้ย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  อุ้ยดุดุจังอะ
ที่ดูเนี่ย
น่ากลัวเนี่ย
เออมึงแดกไอ้สัตว์ที่ใส่เสียเหี้ย
กินเลย เหี้ยเขาเป็นบาร่าที่ใส่เสีย
ไอ้เหี้ยมึงชอบกินหญ้าเหรอ
ไหนมึงดูนี่มึงดูนี่
เนี่ยให้ให้มันทีละตัวทีละตัวเลยเนี่ยเออ ไอ้นายยื่นเราไปยื่นไป
เขาเรียกคาปิบาร่าไอ้สัตว์
เรียกเลยเรียกหมา
ไก่ทอดไก่ทอด
เอาวางลงไปเลยแล้วกัน
มึงไอ้เหี้ยอะไรของมึง
ให้กูอื่นบ้าง
มึงบ้าปะเนี่ย เฮ้ยมาให้กวางนี่
มันกินอยู่
นี่ค่ะจะบอกให้ฟังนะภายใต้ความน่ารักอะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันกัดเหี้ย
โอ้ใช่
จริงจริงมันกัดมึงเนี่ยไอตัวเนี้ยมันกัดนี่เลยเนี่ยมันไปกัดอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เพื่อนทำไม
เนี่ยตัวเนี้ย
มึงกัดกันทำไมเนี่ย
เดี๋ยวดูตัวนู้นดูสีเข้มกว่าเพื่อนเลยนะ
มันอาบน้ำมึงเสร็จเปล่า
ไม่มันโตกว่า
เอาเอา
ดูเหมือนโตกว่า
กิน
ขนาดโต
กินเร็ว
ดอกมันเลือกกินอันไหนวะไอ้เหี้ยแม่ง
มึงให้ทีละอันเลย
โอ้ยนูนูดอกคำพิวราอาบน้ำดอก
ไหนวะ
อุ้ยเดินเลยคุกเหมือนหมาเลย
เอาให้กวนเดี๋ยว
หามะพร้าว
นัวมันอาบน้ำมันน่ะเดี๋ยวนี่เหมือนหมาเลยสัตว์
แล้วไปนู่นไป
ไหนหมาวะไหนหมา
นัวลงน้ำไหมหนูลงน้ำไหมหนู
นั่นลุกขึ้นมาแล้วนะคาปิบาร่านะ
เหมือนหมาเลยดอก
มึงเคยเห็นคาปิบาร่าอยู่บนหัวจระเข้ไหมเพื่อนเออไม่รู้ไม่กิน
ไม่เป็นสัตว์ที่ friendly และ chill ที่สุดแล้ว เอาไปนู่นแล้วพวกมันไปตรงนู้นแล้วพวก
ซึ่งการเย็นอ่ะมันขึ้นจะน้ำมันไม่รู้ตัวนะ
มันไปตรงนู้นหมดแล้วอ่ะ
ไปหมดแล้วตรงนั้นอ่ะ
ไปไหน
ตัวเขามาก
ไปฝั่งนู้นไป
ฉันเห็นแล้วฉันรู้ว่าเธอมาก็ฉันเห็นแล้ว
เออวัน
มันมีฝั่งนู้นอีกไอ้พวกเราไปเออเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นเราก็เดินออกเลย
ไอ้เหี้ยเปียกโอ้ยเออเดี๋ยวก็หาเดี๋ยวมันก็ลอกเลย
กำลังกำลังแกะอยู่แล้วมันก็โอ้ยอะไรคือกูกำลังแกะอยู่แล้วมันก็ดึงจากมือกูไปเลยตกใจหมด
เออ
แล้วแล้วมันก็ไม่แล้วมันก็ไม่อร่อยด้วยนะแล้วมันก็ไม่กิน
ว่ายข้ามน้ำไม่กินเลยโอ้โห
เนี่ยครับกูไม่แปลกใจทำไมมันถึงตกใจและชนกรงตายมันตกใจสัญชาตญาณเนี่ยมันตกใจที่ใหญ่แล้วเพื่อนแรปเตอร์รุดเนี่ย
ไม่คิดจะแรปเตอร์กูอยู่เนี่ย
มีอยู่ตรงมุมนั้นแหละนั่นแหละอยู่ตรงนั้นมึงไหนมึงพาลูกกับมีนายโชว์ด้วยเฮ้ยผีเสื้อมาผีเสื้อสีสวยจัดอยู่ตรงนู้นน่ะ
มันชิว
เอาเมเนโกเวอร์มันเดย์
มาแล้วมาแล้วค่อยๆเดินมาแล้ว
ยื่นยื่นให้มันนะ
นี่เลย
ถ้ายื่นแบบนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยพอกูปล่อยจากมือไม่มากันเต็มเลย
เออจริง
โอ้โห เขาเรียกเขาเรียกห้องมึงแล้วไม่ใช่อ่ะ
ฮะ
อะไรนะเขาเรียกห้องพวกมึงแล้วไม่ใช่อ่ะ
ก็เราเข้ามาใหม่
ยังกูเพิ่งมาเองจากรถเอง
เพิ่งมาจากรถ
เพิ่งเดินเข้ามาไม่ถึงห้านาทีเองเอ้ยเพิ่งถึงสิบ
ไอ้กัดมายัง
ฮะ
กัด
ไม่เห็นมันแล้ว
ไม่เห็น
ตั้งแต่มันเดินไปกับกูไม่รู้มันเดินไปไหนนะ
น่ารักจังเลย
สุดท้ายแล้วกูให้เลยนะเอาไปเถอะสุดท้ายของกูละ
เดี๋ยวน่ารักจัง
ไม่ให้ตังกูตังไอ้ที่นายฮะ
ตังกู
ให้กูไปเอาของไอ้สัตว์มาด้วยดิ
แม่งหมามะพร้าวทำไมมันไม่นี่วะ
เอาใช่เหรอ
มึงดูไงเป็นหมาวะ
มึงมึงส่งให้กูด้วย
ก็หมามะพร้าวไง
ไม่รู้ทำไมก็เขาเรียกหมามะพร้าวก็ไม่รู้ทำไม
เข้าใจก็กูดูเขาเขาเรียกหมามะพร้าวแต่มันหมาตรงไหนวะ
เฮ้ย ไอ้สัตว์ตัวนี้มองหน้ากูเจ็ดไหมเฮ้ยมองหน้ากู
มันเห่าได้ไหมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคาปิบาร่ามีรูเดียวนะ
มันมีสามตัวไง
แต่มีสามตัวไง
ด้านในขออนุญาตในเรื่องของเสียงนะคะ
ขอโทษครับ
ถ้าคุยกันรบกวนคุยกันเบาๆนะคะไม่ตะโกนคุยกันเนื่องจากมันจะทำให้สัตว์ด้านใน
ทำไมพี่เขาไม่บอกว่าตะโกนคุยหาพ่อมึง
นะคะ น้องๆด้วยในส่วนของน้องๆที่อยู่ด้านล่างนะคะที่กำลังจะให้อาหารสัตว์หรือว่าเดินอยู่บริเวณรอบๆนะคะ
เดี๋ยวกูไปล้างแขนมันไม่เหี้ยไม่คันแขนนี่แบบโดนไอ้ไปย่าหรือว่าน้อง
ทันไหม โอ้หน้าอะไรเนี่ย ไม่รู้จะมองทำไมมองแล้วก็กินต่อ
<laughs>
<laughs> มองแล้วก็กินต่อ
คาปิบาร่าน้อย แต่ตัวไม่น้อยเลยนะตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
มันไม่กินต้นเหรอวะ มันไม่กินต้นไงที่เขาบอกว่ามันกินใบเสร็จปุ๊บก็โยนลงไปได้เลย นั่นแหละแล้วก็ฉีกๆกันนะ
เออไอ้นี่ดูรักกันดีนะ
ก็ตัวมันยังเด็กอยู่
แต่ตรงนู้นแม่งดูชิบหาย
แต่ตรงนู้นน่ะโคตร โคตร
ไม่กัดกันเลย
โคตรป่าเถื่อน
เออ
เมื่อกี้ถามแม่ครับดูโคตรป่าเถื่อนนะพวกกูให้อยู่ดีแม่งพอให้อีกตัวหนึ่งปุ๊บแม่งวิ่งมา
มันเป็นอะไร
แม่งมาแย่งเลยอะ
เลย
เมื่อกี้เหมือนมันจะกินแล้วก็
แล้วมันเหมือนตัวเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยเพื่อนดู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 พอมันสุดแล้วใช่ไหมพอมันสุดแล้วมันก็จะดึง
ดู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 มันดูด
มันต้องทำเสียงเหมือนไม้ค้าเพื่อน
อืม
ตามสหายคาบิบาร่ายืนแดกเลียงหน้ากันเลย
คาปิบาร่า หน้าสลอนกันนี่
นึกว่าโต๊ะจีน ไอ้ตัวตรงกลางทำไมดำสุดอ่ะอย่าบอกว่าคุกดิน
<laughs> น่าจะคุกดิ่งอ่ะดูทรงนะ
เอาเฮ้ยกูจะถ่ายเลยสามสหายมันเดินถอยหลังกันเลย
เฮ้ยอย่างนี้แหละสวยน้อง
ไอ้ที่คือหมดนี่คือไปเลยพวกมึงคนส้นตีนนะ มึงคือไปหมดคือมึงไปกันหมดเลยเหรอ
ดูหันตูดให้
ข้ามไปก่อนข้าม
เฮ้ยมันมองหน้ากูว่ะเพื่อนคาปิบาร่าตัวเนี้ย
เฮ้ยทุกคน
จับได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
นี่เดี๋ยวมึงทำให้ดูนะ English on Spanish
เขาบอกว่ามันไม่ได้คุ้นเคยกับคนใช่ปะเนี่ยเออแต่คนก็ให้อาหารมันบ่อยนี่
ไง แต่มันชิวแล้วเนี่ยพวกตัวเล็กนี่
แล้วทำไมเขาจับเลี้ยงแยกอะสามตัวนี้
ดูตามันดิตามันตามันแบบว่าหมดแล้วก็
มันยังเด็กอยู่
น่าจะใช่มันยังเด็กอยู่
ไป
ตรงนั้นกวางหรือคาปิบาร่า
อะไรนะอะไรมันคือมันคือ
กวาง ข้างหลังกันกวาง
กวางสายพันธุ์กาวาเกา ที่นี่คือมึงหิวใช่ไหมช่วยบอกกูทีสิ
หิวดิมันไม่หิวเลยเฮ้ยมันกินต้นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันกินต้นมันกินต้น
โอ้ยหิวของจริงนะเนี่ยตัวอื่นไม่ไปกันหมดแล้วไอ้ที่นี่แดงอยู่คนเดียว
กินต้นแล้ว
เดี๋ยวเขาบอกว่าคือเขาให้ใบลงไปแล้วโยนลงไปเลยไอ้
มันจะได้กินหมดไง
มันกินต้นนะดูตรง
แต่สองตัวนู้นคืออะไร
มันดูดิ น้องกินต้นอ่ะ
อิ่มแล้วเหรอ อิ่มง่ายจังเลย
เฮ้ยคลิปกูยาวสิบสองนาทีแม่งพอๆกับไอ้นั่นเลย
อ่านี่คือเป็น
หือ
<laughs> คลิปนี้ยาวสิบสองนาทีพอๆกับไอ้นั่นเลยที่เราไปถ่ายรถนั้นนะเออ
อันนี้หนึ่งในสาม หนึ่งในสามตัวที่หิว
อ๋อนั่นเหรอ
เออ
ที่สุดคือตรงนี้
คลิปคลิปน่ายาวประมาณสิบห้านาทีกว่าได้นะ
โอ้โห
หนึ่งในสามสัตว์ที่หิวที่สุดในตอนนี้นะครับ
เอายับมึงเอาไปเลี้ยงสักตัวไหมเนี่ยเออ
โอ้ถ้าได้กูไปตั้งนานแล้ว
<laughs>
เลี้ยงได้ก็เลี้ยงไปเลย
เออกูเห็นแปลกๆว่าคาบิบาร่าแม่งอยู่บนหัวจระเข้จระเข้แม่งไม่งับไหม
มันไม่งับมัน friendly ยกเว้นบางตัวแต่ว่า
เออ กูคาบิบาร่ากูเคยเห็นข่าวคาบิบาร่าแม่งกัดลิงตายไปนี่เออ
อ๋อ อันนั้นมันอันมันโกรธอ่ะ
ตูไปประตูประตู
เออลิงแม่งกลัวลอย อืมทำอะไรหาอะไรอ่ะ หูยหูกระดิกด้วยเมื่อกี้
มันมองแบบว่าคือพวกมึงจะถ่ายกูอีกนานไหม
ถ้ามันพูดภาษาคนได้
เมื่อกี้มันน่าสงสารนะแม่งมาหาใบไม้เสร็จแบบ ใบไม้กิน
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติมันหิว
เนี่ยมันอาจจะเลยเวลาหายมาก็ได้
แต่ใครจะไปรู้มันอาจจะกินแล้วก็ได้เพื่อนหมายถึงว่ามันกินมาละรอบสองรอบอะไรอย่างเงี้ย
กินเยอะ แต่ชนะ
อันนี้ยังเด็กอยู่อ่ะ
เด็กอยู่
ดูดูจากขนาดตัวก็น่าจะเด็ก
มึงไปเทียบ
ถ้าตัวใหญ่มันจะใหญ่ขนาดไหนอ่ะมัน
ก็เท่าตัวมันไม่มันใหญ่ได้มากกว่านี้อีก ใหญ่กว่าใหญ่เท่า
กี่เมตรได้อ่ะ
ก็มันเท่าหมา
เท่าหมาเลย
เออนี่นี่ก็เท่า นี่ก็หมาแล้วเฮียบาบ้าน
อืม
ลูกหมา ถ้ากูตะโกนอปตะคำเนี่ยมันต้องวิ่งชนแน่เลย
เออ
มึงเรียกเลยครับ
แต่กูไม่ค่อยชอบกวางเท่าไหร่นะดิ
อาปตะตา โอ้ยเฮียแบบ
ไอ้นายไอ้นายกูไม่ค่อยชอบกวางเท่าไหร่นะจริงๆเออ
อืม
นั่นไงเก่งสักมือ ว่าเราไปดีกว่า
ว้าว
ไปดีกว่า
กูไม่ค่อยชอบกวางเท่าไหร่ความจริงอ่ะ
กลัวแล้ว มันยุ่งเลยเมื่อกี้
โดยเฉพาะ
ดุ้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็นตัวอะไร
เออแล้วตรงนี้มันไม่มีน้ำให้มัน
เห็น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 
แกงสักลุกเร็วเกินเดี๋ยวมันตกใจเลย
ว่ายแล้วมันจะอยู่ตรงไหน
นี่กู
ปกติมันต้องมีน้ำให้มันว่ายแล้วมันไปไหน
กระรอกปะไอ้ตรงนั้นอ่ะมึงเห็นปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้แค่กระรอกหลุดมา
อ๋อนี่ไงว่ายตรงนี้
นั่นหลังตัวเนี้ย
ไม่รู้กูถ่ายเก็บไว้แล้วนะ
กระรอกเหรอ ไอ้เหี้ยคุณนึกว่าสัตว์ เรื่องกวาง